อิสราเอลถล่มฮามาสอีกแล้วครับ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ระเบิดลงกาซาหรือข่าวการเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์เท่านั้น แต่เป็นครั้งแรก ๆ เลย ที่เรากำลังเห็นว่า โลกเริ่มไม่เข้าข้างอิสราเอลแล้ว แล้วเรื่องนี้มาสำคัญกับเรายังไงสำคัญสิครับ เพราะถ้าสงครามตรงนี้ยืดเยื้อ ไม่ใช่แค่ชาวกาซาที่เจ็บปวดนะครับ แต่ราคาน้ำมันอาจจะพุ่งขึ้นทั้งโลก การขนส่งพลังงานในอ่าวเปอร์เซียอาจสะดุด เศรษฐกิจโลกที่บอบช้ำอยู่แล้ว ก็อาจกระเทือนได้อีก ที่น่าสนใจคือ เมื่อก่อนเวลามีสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาส เรามักจะเห็นโลกตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐ ยืนข้างอิสราเอลเต็มตัว แต่รอบนี้ครับ เสียงใน UN ก็ดังขึ้น ยุโรปบางประเทศก็เริ่มหันไปวิจารณ์ สเปนถึงขั้นงดขายอาวุธให้แล้ว คำถามก็คือทำไมอิสราเอลที่เคยได้แรงหนุนมหาศาล ถึงกำลังถูกโลกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะไปไล่เรียงกันทีละขั้นครับ เราต้องย้อนกลับไปสักหน่อยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มันมาจากเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ที่ฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่ มีทั้งจรวดหลายพันลูก การบุกเข้าไปในพื้นที่ชายแดน และการจับตัวประกัน เหตุการณ์นั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวันที่มืดมนที่สุดวันหนึ่งของอิสราเอลเลยก็ว่าได้ ทันทีหลังจากนั้น อิสราเอลก็ประกาศสงครามครับ และเริ่มปฏิบัติการถล่มฉนวนกาซาอย่างหนัก ทั้งโจมตีทางอากาศ ปิดล้อมทางบก และตัดเสบียงน้ำไฟฟ้าเข้าไปในพื้นที่ พูดง่ายๆ คือทำให้กาซาเกือบจะกลายเป็นคุกขนาดใหญ่ที่ถูกระเบิดทุกวัน ผ่านมาถึงตอนนี้ 2 ปีเกือบเต็ม ตัวเลขที่น่าตกใจที่สุดคือ มีชาวปาเลสไตน์ทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมแล้วมากกว่า 200,000 คนครับ ตัวเลขนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะ แต่เป็นการยอมรับจากอดีตผู้บัญชาการกองทัพอิสราเอลเองด้วย ซึ่งพอข้อมูลนี้ออกมา มันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของเสียงวิจารณ์เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ล่าสุดครับ อิสราเอลไม่ได้หยุดอยู่แค่ในกาซานะฮะ แต่ยังขยายการโจมตีไปถึงต่างประเทศด้วย อย่างเหตุการณ์ที่โดฮา ประเทศกาตาร์ อิสราเอลส่งเครื่องบินไปโจมตีเป้าหมาย ที่เชื่อว่าเป็นผู้นำฮามาสที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวง นี่แหละครับที่กลายเป็นประเด็นร้อน เพราะกาตาร์ไม่ใช่คู่สงครามโดยตรง แต่ดันถูกใช้เป็นสนามรบไปด้วย ซึ่งสำหรับกฎหมายระหว่างประเทศแล้ว การโจมตีแบบนี้มันคือการละเมิดอธิปไตยชัดๆ และเมื่อคุณมองภาพรวม คุณจะเห็นว่าอิสราเอลตอบโต้หนักมาก หนักกว่าที่โลกคาดไว้เยอะ จากตอนแรกที่เหมือนจะเป็นการป้องกันตัวเอง แต่ตอนนี้มันเลยเถิดจนมีคนตั้งคำถามว่า นี่มันยังเป็นสงครามกับฮามาสอยู่จริง ๆ หรือ กลายเป็นการลงโทษประชาชนทั้งกาซาไปแล้วกันแน่ เพราะพลเรือนเป็นฝ่ายรับเคราะห์เต็มที เด็กเล็กๆ ผู้หญิง ผู้แก่กลายเป็นเหยื่อไปด้วยทำให้โลกเริ่มมองว่าสถานการณ์นี้ไม่สมดุลแล้วครับ ทีนี้ครับ ถ้าให้พูดถึงจุดเปลี่ยนของสงครามรอบนี้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซาอย่างเดียว แต่เป็นเหตุการณ์ที่อิสราเอลตัดสินใจส่งเครื่องบินไปโจมตีโดฮา เมืองหลวงของกาตาร์นี่แหละครับ เพราะอย่าลืมนะ กาตาร์ไม่ใช่คู่สงครามโดยตรง เขาไม่ได้ยิงจรวดใส่อิสราเอล ไม่ได้ส่งกองกำลังไปช่วยฮามาส แต่เหตุผลที่อิสราเอลยกมา คือกาตาร์เป็นที่ตั้งของผู้นำฮามาสระดับสูงหลายคนที่ลี้ภัยอยู่ที่นั่น อิสราเอลเลยบอกว่าเพื่อความมั่นคงเราต้องจัดการให้ถึงตัว ไม่ว่าจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ปัญหาคือมันเท่ากับว่าอิสราเอลไปล่วงล้ำอธิปไตยของอีกประเทศหนึ่งแบบตรงๆเลยครับ ซึ่งนี่แหละคือเส้นแดงที่หลายประเทศในโลกยอมรับไม่ได้ ทันทีหลังการโจมตี รัฐบาลกาตาร์ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรง ใช้คำว่า reckless act หรือการกระทำที่ประมาทอย่างยิ่ง และเรียกร้องให้ประชาคมโลกต้องลุกขึ้นมาหยุดอิสราเอล เพราะถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับกาตาร์วันหนึ่ง มันก็อาจเกิดขึ้นกับประเทศอื่น ๆ เช่นกัน แล้วนี่แหละครับ ที่ทำให้โลกเริ่มมองว่า นี่มันไม่ใช่สงครามป้องกันตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังกลายเป็นสงครามที่ลุกลาม ขยายวง และอาจควบคุมไม่อยู่ จากมุมมองของประชาคมโลก เหตุการณ์นี้คือเส้นแบ่งที่ชัดมาก ระหว่างการป้องกันตัวตามสิทธิ์ของรัฐ กับการโจมตีที่เกินเลยจนเสี่ยงกลายเป็นผู้รุกราน และนี่แหละคือเส้นแดงที่หลายประเทศในโลกยอมรับไม่ได้ พอเกิดการโจมตีในกาตาร์ขึ้น โลกก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับ กระแสต่อต้านเริ่มก่อตัวชัดขึ้นทีละขั้น อย่างแรกเลย เวทีสหประชาชาติครับ เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา สมัชชาใหญ่ UN ผ่านมติที่ชื่อว่า New York Declaration โดยมีประเทศสมาชิกถึง 142 ประเทศโหวตเห็นชอบ มตินี้มี 2 ประเด็นสำคัญคือ 1. สนับสนุนแนวทางแก้ปัญหาแบบ 2 รัฐ อิสราเอลและปาเลสไตน์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และ 2. ประณามทั้งการโจมตีของฮามาสและการตอบโต้ของอิสราเอล ที่ทำให้เกิดวิกฤตมนุษยธรรมในกาซา พูดง่ายๆก็คือ โลกไม่ได้มองแบบขาวกับดำอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่ฮามาสเลว อิสราเอลดี แต่ตอนนี้กลายเป็นทั้งสองฝ่ายทำผิดกฎหมายมนุษยธรรม ทีนี้มาดูฝั่งยุโรปกันบ้างครับ สเปนเป็นประเทศที่ออกตัวแรงที่สุด รัฐบาลสเปนประกาศว่าจะงดการส่งออกอาวุธให้อิสราเอล ห้ามการส่งเชื้อเพลิงจากท่าเรือสเปนไปยังกองทัพอิสราเอล และที่แรงกว่านั้นคือ จะไม่อนุญาตให้บุคคลที่ถูกกล่าวหาว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเจโนไซด์เดินทางเข้าประเทศสเปนได้เลยครับ ฝั่งตะวันออกเองก็ไม่แพ้กันครับ กาตาร์ที่โดนโจมตีโดยตรงก็ออกมาโวยทันที จอร์แดนและตุรกีก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่า การกระทำของอิสราเอลเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และเรียกร้องให้หยุดการโจมตีพลเรือน
ส่วนสหรัฐนี่เป็นกรณีพิเศษครับ เพราะยังคงเป็นพันธมิตรแน่นแฟ้นที่สุดของอิสราเอล แต่ช่วงหลังมานี้เสียงกดดันจากภายในประเทศสหรัฐเองรวมถึงแรงกดดันจากนานาชาติทำให้วอชิงตันเริ่มเรียกร้องให้อิสราเอลจำกัดการโจมตี และเปิดทางช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมากขึ้น แม้ยังหนุนอิสราเอล แต่ก็ไม่ใช่หนุนแบบไร้เงื่อนไขเหมือนก่อนแล้ว ดังนั้นถ้าสรุปสั้นๆนะครับ โลกยังไม่ได้ทิ้งอิสราเอลไปเลยทีเดียว แต่จากที่เคยสนับสนุนแบบเต็มร้อย ตอนนี้เริ่มลดลงเหลือแค่ครึ่งๆกลางๆ คือยังอยู่ข้างอิสราเอลแต่มีเงื่อนไข และมีข้อจำกัดมากขึ้น ซึ่งสำหรับอิสราเอลเอง นี่ก็เป็นสัญญาณอันตรายครับ เพราะหมายความว่าภาพลักษณ์ที่เคยเป็นเหยื่อกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก
เอาละครับ พอพูดถึงปฏิกิริยาของโลกแล้ว อีกเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือมิติด้านมนุษยธรรม ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ภาพลักษณ์ของอิสราเอลเปลี่ยนไปอย่างหนัก ตัวเลขล่าสุดนะครับ ในกาซามีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า10,000ราย และในนั้นกว่าครึ่งเป็นเด็กและผู้หญิง ผู้บาดเจ็บมีจำนวนมากกว่า 20,000 คน แต่ปัญหาคือโรงพยาบาลในกาซาแทบจะไม่สามารถรับมือได้แล้ว เพราะไฟฟ้าถูกตัด น้ำสะอาดขาดแคลน เชื้อเพลิงไม่มีทำให้เครื่องช่วยหายใจ เครื่องปั่นไฟ รวมถึงการผ่าตัดขั้นพื้นฐานต้องหยุดชะงัก ผมเคยฟังรายงานจากแพทย์สนามของ NGO ระหว่างประเทศ เขาเล่าว่า ห้องผ่าตัดต้องทำงานโดยใช้แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือ และบางคนที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ก็เสียชีวิตไปเพราะไฟดับ นี่ไม่ใช่แค่สงครามแล้ว แต่มันคือวิกฤตมนุษยธรรมเต็มรูปแบบ องค์กรสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็น Human Rights Watch Amnesty International รวมไปถึง NGO ด้านการแพทย์อย่าง Médecins Sans Frontières หรือแพทย์ไร้พรมแดน ต่างก็ออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลหยุดการโจมตีทันที พร้อมเปิดเส้นทางให้ความช่วยเหลือเข้าไปได้ สื่อระดับโลกก็ไม่ต่างกันครับ CNN BBC Al Jazeera หรือแม้แต่สื่อในยุโรปที่เคยสนับสนุนอิสราเอลมาก่อน ตอนนี้ก็หันไปโฟกัสภาพเด็กๆที่บาดเจ็บ ภาพซากปรักหักพังของโรงพยาบาล หรือเสียงร้องไห้ของผู้ลี้ภัยที่ต้องนอนในเต็นท์โดยไม่มีน้ำกิน นี่คือสิ่งที่ทำให้ความเห็นของสาธารณชนโลกเริ่มเปลี่ยนทิศ เสียงสะท้อนจากผู้ลี้ภัยบางคนก็แทงใจดำมากครับ มีคนหนึ่งพูดว่า เราถูกไล่จากบ้าน ไม่มีไฟ ไม่มีน้ำ แล้วโลกยังจะบอกอีกเหรือว่า นี่คือการป้องกันตัวเองของอิสราเอล ประเด็นนี้แหละครับที่ทำให้ภาพลักษณ์ของอิสราเอลเสียหายอย่างรุนแรง จากประเทศที่เคยถูกมองว่ากำลังป้องกันตัวเองจากการก่อการร้าย กลายเป็นประเทศที่ทำร้ายพลเรือนต่อหน้ากล้องของสื่อทั่วโลก และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญทางสงครามข้อมูลข่าวสารเลยครับ ทีนี้ครับพอสงครามยืดเยื้อ ผลมันไม่ได้หยุดอยู่ที่กาซาหรืออิสราเอลเท่านั้น แต่สะเทือนไปทั้งโลกเลย โดยเฉพาะด้านการเมืองกับเศรษฐกิจ เริ่มจากเศรษฐกิจโลกก่อนเลยนะครับ ราคาน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติกำลังผันผวนอย่างหนัก เพราะเส้นทางขนส่งในอ่าวเปอร์เซีย โดยเฉพาะช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานโลกกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ถ้ามีการปิดเส้นทางหรือโจมตีซ้ำเข้าไป ราคาน้ำมันที่ตอนนี้ก็สูงอยู่แล้ว อาจจะพุ่งขึ้นไปอีกทันที ผลคือเศรษฐกิจโลกที่เปราะอยู่แล้ว อาจจะเจอแรงสั่นสะเทือนรอบใหม่ หันกลับมาที่อิสราเอลภายในประเทศเองนะครับ ตอนนี้เริ่มมีการชุมนุมของประชาชนในเทลอาวีฟและหลายเมืองใหญ่ เรียกร้องให้รัฐบาลหยุดสงคราม เพราะชาวอิสราเอลเองก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า การโจมตีหนักๆแบบนี้จะนำมาซึ่งความมั่นคงจริง ๆ หรือกลับกลายเป็นทำให้ประเทศถูกโดดเดี่ยวมากขึ้น ส่วนในมิติระหว่างประเทศต้องบอกว่า ความสัมพันธ์กับพันธมิตรยุโรปเริ่มสั่นคลอนอย่างที่เห็นครับ สเปนประกาศงดขายอาวุธไปแล้ว เยอรมนีฝรั่งเศส ก็เริ่มส่งสัญญาณว่า ถ้าอิสราเอลไม่ยอมเปิดทางมนุษยธรรม พวกเขาอาจต้องพิจารณามาตรการกดดันเพิ่มเติม และถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป อิสราเอลอาจจะต้องเจอกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจแบบจริงจัง เช่น การถูกจำกัดการค้าขาย การแบนเทคโนโลยี หรือแม้แต่การปิดกั้นความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เคยได้ประโยชน์มาก่อน พูดง่ายๆก็คือครับ จากเดิมที่อิสราเอลแข็งแกร่งทั้งทางทหารและการทูตกำลังถูกบีบให้เสี่ยงโดดเดี่ยวมากขึ้นทั้งในเชิงการเมืองและเศรษฐกิจเลยทีเดียว
ทีนี้ครับก่อนเราจะจบอยากชวนทุกคนลองมองไปข้างหน้าว่าสถานการณ์นี้มันจะไปทางไหนต่อ ซึ่งผมมองออกมาได้ 3 ฉากทัศน์ใหญ่ๆครับ Scenario 1 สงครามยืดเยื้อ นี่คือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้า อิสราเอลยังคงโจมตีฮามาสก็ยังไม่ยอมถอย โลกก็พยายามบีบให้หยุดยิง แต่เอาจริง ๆ ยังไม่มีใครยอมจริง รัฐบาลอิสราเอลเองก็ไม่อยากถูกมองว่าอ่อนข้อ ส่วนฮามาสก็จะใช้ความสูญเสียเป็นเครื่องมือดึงคะแนนจากโลกอาหรับ ถ้าฉากนี้เกิดขึ้นจริง สิ่งที่จะตามมาคือวิกฤตมนุษยธรรมรุนแรงขึ้น และแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่ออิสราเอลก็มากขึ้นเรื่อยๆครับ Scenario 2 มีการเจรจาเรื่อง 2 รัฐจริงจัง นี่คือภาพที่หลายประเทศโดยเฉพาะ UN และยุโรปกำลังกดดันอยู่ หลายคนมองว่านี่อาจเป็นจังหวะบังคับ ที่ทำให้อิสราเอลจำใจต้องเข้ามาคุย แม้จะไม่อยากก็ตาม แต่ถ้าไปถึงจุดนั้นได้จริง ก็อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่ 2 รัฐถูกหยิบขึ้นมาบนโต๊ะเจรจาอย่างจริงจัง แต่โอกาสสำเร็จยังยากมากครับ เพราะทั้งสองฝ่ายไม่เชื่อใจกันเลย Scenario 3 ความขัดแย้งขยายวง นี่คือสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุดครับ ถ้าสงครามลามไปนอกกาซา เช่น ฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนเข้ามาเต็มตัว หรืออิหร่านกาตาร์เข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง ตะวันออกกลางทั้งภูมิภาคอาจปะทุขึ้น และสิ่งที่จะตามมาคือวิกฤตพลังงานโลกแบบไม่เคยเห็นมาก่อน ราคาน้ำมันอาจพุ่งทะลุ 150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เลย เศรษฐกิจโลกปั่นป่วนแน่นอน แล้วคำถามคือ ตอนนี้ฉากทัศน์ไหนมีโอกาสเป็นจริงมากที่สุด จากที่ผมมองนะครับ ตอนนี้ยังใกล้เคียงกับ Scenario 1 สงครามยืดเยื้อมากที่สุด เพราะทั้งอิสราเอลและฮามาสยังไม่ยอมถอย และยังไม่มีพลังเจรจาที่หนักพอ จะบังคับให้หยุดจริง ๆ แต่แรงกดดันจากโลกก็กำลังสะสมเรื่อยๆ และนั่นอาจนำไปสู่ Scenario 2 ได้ในระยะกลาง ถ้าสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมเลวร้ายจนโลกทนไม่ไหว สรุปง่ายๆ ก็คือตอนนี้เรายังต้องจับตาใกล้ชิด เพราะทุกวันของสงครามไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่ยังเปลี่ยนสมการการเมืองโลกไปด้วยครับ เอาละครับ ก่อนจะจบ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญกันสักรอบนะครับ เริ่มจากอิสราเอลโจมตีฮามาสครั้งใหญ่ และต่อมาคือ โลกเริ่มไม่หนุนเต็มร้อยเพราะมีทั้งปัญหามนุษยธรรมและการละเมิดอธิปไตยของประเทศอื่น ต่อมาคือมติ UN ที่ผ่านการสนับสนุนแนวทางสองรัฐ และประณามทั้งฮามาสและอิสราเอล นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าโลกกำลังเปลี่ยนท่าที และปัญหามนุษยธรรมในกาซาขาดน้ำไฟฟ้าเชื้อเพลิง โรงพยาบาลล่ม ผู้ลี้ภัยตะเกียกตะกายหาที่ปลอดภัยทำให้ภาพลักษณ์ของอิสราเอลเสียหาย จากประเทศที่เคยถูกมองว่าป้องกันตัวเอง กลายเป็นทำร้ายพลเรือน ทั้งหมดนี้บอกอะไรเราครับ บอกว่าสัญญาณความโดดเดี่ยวของอิสราเอลกำลังชัดขึ้นเรื่อยๆ และการตัดสินใจทุกครั้งที่ทำต่อจากนี้จะถูกจับตามองโดยโลกทั้งใบ และก่อนจากกัน ผมอยากชวนคุณคิดครับ คุณคิดว่าถ้าอิสราเอลยังเดินหน้าสงครามต่อ โลกจะกล้าลงโทษอิสราเอลจริงๆไหม หรือสุดท้ายก็ยังเป็นเกมการเมืองที่ประเทศใหญ่ๆ เลือกข้างอยู่ดี ถ้าคุณมีความเห็นหรือมุมมองอะไร อย่าลืมคอมเมนต์แชร์กันด้านล่างนะครับ ผมอยากอ่านความคิดของทุกคนจริงๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ